ซีรีส์สองอือฮึ ภาคสอง ก็คือถ่ายวัน วันเดียวกันกับคลิปแรกเนี่ย เพื่อประหยัดต้นทุน
ปลดปล่อยตัวตน
ทำให้ถ่ายได้นานขึ้น
บรีชให้สนุกทุกสีสัน
ถ่าย ถ่ายนานขึ้น ไม่ใช่ขี้นะ ถ่าย ถ่ายคลิปนะถ่าย นานขึ้น
Fresh Light จะสีไหนลุคไหน
เฮ้ย เฮ้ย มันได้เยอะอะไรจะนับแล้ว จะนับอะครับ อืม อุ้ยนี่ไง ใช้ได้ละ อุ้ย ต้องขอบใจแม่วัวคนนั้นมากเลยนะเนี่ยที่ให้เวลมา อุ้ย นมกระดูก ทำมาจากเนื้อเยื่อของแม่วัว เออ ทุกคนจำไอคลิปอะไรนะ สิ่งมีชีวิตประหลาดที่อยู่ในบ้าน ToNono ได้ไหม นั่นมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผมค้นหามาแล้ว มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่ผมสันนิษฐานว่ามันคือเอเลี่ยน หรือมนุษย์ต่างดาว เพราะว่า จากข้อมูลที่ผมเห็นมาเนี่ย มันมีร่างกายที่แปลกประหลาดมาก ว่า เนื้อหนังมัน เนื้อหนังมันเหมือนมนุษย์ แต่ว่ามันกลับโดนมดของบ้านนี่กิน ซึ่งไอ้มดพวกนั้น มันอยู่แถวบ้าน อันนี้อะไร เอาล็อก เฮ้ยมันหีบ อู้ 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 รับไอเทม อู้น้ำ โอ้โห นี่มันซีรีส์การเดินทางของแท้เลยนี่หว่า ดู วู้ตาดีขึ้นเป็นห้ากอง นี่ไง What the fuck What the เดี๋ยว มึงหยุดสู้กับกูก่อน What the heck เดี๋ยวนะ หมู่บ้านโง่ๆมันตั้งอยู่แถวนี้ อ้าว ผมไม่เคยเห็นหมู่บ้านนี้นะครับทุกคน มันมาจากไหนวะ ทุกคน อะไรเนี่ย ไดโน มังกรกับยีราฟ ทุกคนผมไม่เคยเห็นไอ้ที่นี่นะ ลาวบอก what the fuck ออกออบอัพเรื่อย what the fuck อ่ะ เห็นก็ปกติดีกว่า ที่ปั่นสี วาด ทำอาหารโอ้ทุกคน แถวนี้ผมไม่เคยเห็นนะ อันนี้ไม่ได้เตรียมเลย คืออยู่ดีๆมาเห็นเหรอ ตอนแรกผมก็นึกว่า อ๋อ มันเป็นแค่ทุ่งกุหลาบ แต่พอเข้ามาจริงๆ ไอ้นี่มันคลังนี่หว่า นี่คลังเท่าผมเลย ไหนไปทุ่งกุหลาบดิ นี่นี่มันทุ่งพริกนี่หว่าพริกขี้หนู เป็นพริกที่ในประเทศไทยเนี่ย เผ็ดที่สุดนะ มันเป็นพริกที่เอ่อไม่ค่อย ไม่ค่อยอร่อยนะเพราะว่ามันเผ็ดมาก เดี๋ยวนะ ในเกมนี้ ดูสภาพในเกมนี้ โอ้โห ไฟไหม้เลยทีเดียว เฮ้ย coming soon นี่กูมาเจออะไรเนี่ยฮะ coming soon ว้าว นี่มันที่ปลดล็อกใหม่ชัดๆเลยนะเนี่ย เดินทางยาวมาก โบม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 เย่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  coming soon ครับทุกคน ลุ้นมากว่าเราจะได้เจออะไร หรือว่าอาจจะเป็นฐานตะลุมบอนก็ได้นะ โอเค เราก็มีเวลาให้คุณผู้ชมแค่นี้ และอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์ เอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องกดแชร์นะ กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ใน part สาม แล้วเจอกัน